เอาละครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เราอยู่ในเกม Roblox กันอีกแล้วนะครับอยู่ใน map Blox Fruits กันอีกเช่นเคยนะครับซึ่งวันนี้ผมจะมาสอนวิธีทำหมัดมังกรนี่นะครับผมเป็นไงเท่ปะ นะวิธีทำ dragon talon นะครับซึ่งนะวิธีทำง่ายๆเลยนะครับเดี๋ยวผมบอกคร่าวๆว่ามันต้องใช้อะไรบ้างทำยังไงหายังไงนะครับ นะซึ่งอันดับแรกนะครับทุกคนต้องมีหมัดมังกร mastery 400นะคือทุกคนต้องมีหมัดมังกร mastery 400นะครับนะเพิ่มตัว S ไปด้วยนะเพื่อเป็นการที่แบบไม่ล่าช้านะครับเราจะทำการใช้ผลแสงแป๊บนึง โอเค ให้เราไปที่เกาะใหม่นะครับนะซึ่งเราต้องไปที่เกาะใหม่นะครับทุกคนนะวิธีการไปเกาะใหม่ก็ นี่ตอนนี้ผมอยู่เกาะเริ่มต้นเลยเนาะเกาะใหม่ก็จะอยู่ทางซ้ายมืออยู่นี่นะครับนะถ้าทุกคนไม่รู้ก็เดินมาตรงนี้ก็ได้อะเดินมาตรงนี้นะแล้วทุกคนก็ ขับเรือเนี่ยตรงไปตรงนี้เลยเนี่ยอ่ะถ้าสมมติขับเรือก็จอดตรงแถวๆนี้นะแล้วก็ขับตรงไปเลยเดี๋ยวก็เจอนะ <laughs> เนี่ยเผื่อแบบบางคนอาจจะมองไม่เห็นแบบเหมือนผมนะครับอ่ะก็เดี๋ยวผมบินไปเลยนะครับปึ๊บ นะครับก็อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลมากนะครับ ถ้าทุกคนอยู่เกาะดันก็มันก็อยู่ มันก็อยู่ใกล้ๆแหละอยู่เกาะดันเกาะเต่านะครับนะอยู่ ไม่ไกลนะดู เนี่ยไม่ไกลเอาแม่งเปลี่ยนทิศทาง <laughs> เนี่ยประมาณนั้นนะครับก็มาเกาะใหม่ให้ได้นะครับทุกคน โอเคตอนนี้ผมก็ถึงหน้าเกาะใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเกาะใหม่ก็นะจะคล้ายๆแบบว่า เกาะในภาคที่มีลูฟี่ในเมย์ผมจำไม่ได้นะครับโอเคก็ให้เรามายืนอยู่ตรงหน้าประตูนะครับทุกคนจะสังเกตได้ว่ามันจะมีตรงธงเนาะมีธงโจรสลัดนะครับแล้วก็จะมีตรงกรงล้อมีโซ่มีอะไรพวกนี้นะครับให้ทุกคนไปที่กรงล้ออันนี้นะครับกรงล้ออันนี้นะไปที่อันนี้นะครับแล้วก็ ไปตรงทางซ้ายประมาณตรงนี้ นะครับทางซ้ายตรงนี้ประมาณตรงนี้นะครับทุกคนแต่ผมลองไปนะปึ๊บ นี่ผมตรงไปเลยนะครับคือมันมีวิธีขึ้นหลายแบบนะทุกคนก็ลองหาขึ้นนะแล้วเราก็จะเจอตัวที่มันเอาไว้แลกนะครับ หมัดมังกรทารอนนะครับ dragon talon นะครับ หรือเรียกง่ายๆว่ามังกร V2 ถ้าเราคุยไปเนี่ยมันจะไม่สามารถ แลกได้นะครับ เราไม่สามารถแลกได้นะครับคือเราต้องไปหาไอ้กุญแจมังกรไม่ใช่ดิกุญแจไฟนะครับซึ่งกุญแจไฟนี่เดี๋ยวผม สอนวิธีหานะครับผมนะวิธีหามันมีอยู่2วิธีเดี๋ยวสอนนะครับนะเดี๋ยวผมขึ้นรูปไปให้ว่ามันเป็นยังไงนะครับ การที่เราจะแลกตัวนี้ได้นะครับ นะ1ใช้กุญแจไฟ นะครับ2 ต้องมี mastery 400นะครับแค่นั้นแหละนะมี2อย่างนี้นะครับที่เหลือก็จะเป็นเงินนะครับเงินใช้3ล้านใช้3ล้านนะครับ3ล้านเงินเขียวแล้วก็ 5,000 เงินม่วง fragment นะครับนะซึ่งก็ผมว่าก็ไม่ได้แพงอะไรเลยนะครับก็เหมือนหมัดทั่วไปเลยนะครับมาเดี๋ยวผมพาไปดูวิธีหานะครับ โอเคผมก็นะครับวิธีหานะครับง่ายๆเลยนะครับคืออันดับแรกนะให้เรา แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ แนวอันดับแรกนะครับให้เราทำการตีมอนพวกเนี้ยนะตีมอนตัวไหนก็ได้ใน Blox Fruits ตอนนี้นะครับคือมันจะ drop พวก กระดูกมานะครับ drop bone มานะครับทุกคนโอ้โหแม่งเดี๋ยวมันคุมไปไหนวะเนี่ย <laughs> นี่มันจะ drop bone อันนี้มานะครับซึ่งเราต้องเก็บให้ได้50 bone นะครับเพื่อเอาไปแลกนะเดี๋ยวผมขอเก็บ50 bone แป๊บนึงเดี๋ยวผมเอาไปแลกให้ดูนะครับทุกคน แล้วก็นะครับผมลืมบอกอีกอย่างหนึ่งนะครับคือไอการที่เราหา bone มาเนี่ยมันโอกาส drop มันประมาณ 50% นะครับซึ่ง บางทีเราตี2ตัวไปเนี่ยมันอาจจะ drop แค่ตัวเดียวนะครับนะหรืออาจจะไม่ drop เลยก็เป็นได้นะครับ มันก็ไม่ได้เยอะไม่ได้น้อยหรอกมันก็ drop พอดีพอดีเลยนะครับคือเราตีประมาณ2รอบอะ ประมาณฟาร์ม2รอบได้นะครับคือเราก็ไปสุ่มได้รอบหนึ่งแหละผมว่ามันก็ไม่ได้ยากนะครับวิธีการหา bone เนี่ย นะครับโอกาสสุ่มผมก็ไม่รู้ว่ามันโอกาสได้เยอะไหมนะครับก็ มันน่าจะอยู่ที่คนนะครับคือผมสุ่มไปประมาณ3ครั้งได้3ครั้งนะครับรอบที่3ผมได้ กุญแจไฟมานะครับ ซึ่งก็นั่นแหละครับ คือผมก็ไม่รู้ไงว่า <laughs> ก็ไม่รู้ว่า มัน จะแบบกี่ครั้งได้นะสำหรับทุกคนอ่ะอาจจะสุ่ม น้อยอาจจะสุ่มยากหน่อยก็นั่นแหละครับสู้ๆนะทุกคน <laughs> นะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ โอเคครับผมตอนนี้ผมก็ได้กระดูกครบ50อันแล้วนะครับนะพอเราได้มาครบแล้วนะครับให้เราไปทางซ้ายของเกาะนะครับมันจะอยู่ทางนี้นะครับ นะซึ่งเป็นทางที่มันมีมอนเวลรอ1975นะครับประมาณนั้นให้เรามาที่ตรงนี้นะครับนี่มาในโบสถ์นี่นะครับแล้วก็จะเห็น Dead King นะครับ Dead King ใช่ Dead King ให้เรามาคุยกับ Dead King นะครับนะกดไปกดคุย นะครับมันจะมีอยู่3อันนะครับ Random Surprise แล้วก็ Status Refund นะครับแล้วก็เป็นรีเผานะครับอันแรกจะเป็นสุ่มนะครับสุ่มที่ผมบอกเลยตามที่ผมบอกเลยมีกุญแจเรียกบอสกุญแจไฟเอาไว้แลกหมัดมังกรนะครับเอาไว้ ปลดล็อกหมัดมังกรแล้วกันเรียกว่าปลดล็อกนะครับไม่ใช่ว่าแลก <laughs> เนี่ยครับแล้วก็มีพวกเงินมี fragment อะไรทั่วไปนะครับรู้สึกเหมือนจะมีคูณ2ด้วยนะครับเห็นน้องผมได้มานะครับแล้วก็อันที่2นะเป็น status เอาไว้รี status นะครับอันที่3เอาไว้รีเผานะครับง่ายๆเลยมาเดี๋ยวผมสุ่มให้ดูนะว่ามันจะได้อะไร นะปึ๊บสุ่มไปได้คูณ2 10นาทีครับผมทุกคน นี่มันได้คูณ2ด้วยนะครับมันมีคูณ2 10นาทีด้วยนะครับคือทุกคนอ่ะสุ่มไปเรื่อยๆนะครับผมก็ไม่รู้ว่ามันจะได้อะไรบ้างนะทุกคน สุ่มไปเรื่อยๆ นะครับผมแนะนำว่าสุ่มไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวมันก็จะได้เองนะครับผม ก็วิธีที่2นะครับคือวิธีการตีบอสนะครับทุกคนอาจจะพึ่งเซิร์ฟคนอื่นหรือหาเซิร์ฟคนอื่นที่กำลังตีบอสก็ได้นะครับทำหมัดมังกร นะครับหรือไม่ก็เราสุ่มเองก็ได้นะครับมาตรงนี้เหมือนเดิมเลย50นะครับอันเดิมเลยนะครับอันเดิมเลย นะคือรู้สึกมันจะเป็นไฟสีดำหรือไม่ก็สีฟ้าอันนี้ผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะเพราะว่าผมก็ยังไม่ได้นะครับนะเห็นน้องเขาบอกมามันเป็นไฟสีฟ้านี่ครับนะหรือไม่ก็สีดำนี่แหละสักอย่างหนึ่งนะครับ ก็ให้เอาไปเสกบอสนะครับซึ่งวิธีการเสกบอสผมไม่รู้ว่าเสกตรงไหนนะแต่คิดว่าน่าจะเสกตรงนี้นะให้ทุกคนเอาไฟมาไว้ตรงนี้แหละมั้งนะถ้าอันนี้ผมเดานะผมเดาคือไม่ 100% นะครับให้ทุกคน มาเอาไว้ตรงนี้ใช่เอาไฟที่ได้น่าจะต้องไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็ไปที่บอสเกิดนะครับซึ่งบอสน่าจะเกิดประมาณตรงนี้ นี่ตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมพาไปนี่มันน่าจะอยู่ที่ปราสาทนี้นะครับ นี่ปราสาทเนี้ย นะอันนี้เท่าที่ผมคิดนะว่า คิดว่าน่าจะอยู่นี่นะครับอันนี้ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับ ก็เอามาสุ่มแล้วก็ตีนะครับซึ่งบอสตัวนี้นะครับมีโอกาส drop เคียวด้วยนะครับซึ่งเคียวมันเป็นอาวุธใหม่เนาะอาวุธที่เพิ่มเข้ามาในอัปเดตนี้แค่อันเดียวเลยนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับมี2วิธีตอนนี้นะเท่าที่ผมรู้นะมี2วิธีเท่านั้นนะครับนะพอเราได้กุญแจไฟแล้วก็ให้เอาไปตรงนู้นนะครับเอาไปแลกนะครับง่ายๆเลยแค่นั้นแหละนะครับผม คือวิธีง่ายที่สุดแล้ว นะวิธีง่ายที่สุดคือเราฟาร์มอันนี้เก็บ50อันแล้วก็ไปแลกนะให้มันได้กุญแจไฟนะครับโดยไม่ต้องตีบอสหรือจะตีบอสก็ได้นะบอสมันมีโอกาส drop เคียวเนาะ ก็แค่นี้แหละครับทุกคน นะก็สำหรับคลิปนี้นะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับหรือใครที่แบบดูคลิปผมแล้วเข้าใจแล้วก็ทำได้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับก็ กดติดตามด้วยก็ดีนะครับผม นะสำหรับคลิปนี้คงไม่มีอะไรมากแล้วนะครับไปแล้วครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับผมนะอยากให้ทำคลิปอะไรต่อก็คอมเมนต์บอกได้นะครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ